สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทั่วโลกครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับการคว้านเสื้อสูบอีกสักหนึ่งรอบนะครับจากคลิปที่ผ่านมาก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้จัดให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับ การคว้านเสื้อสูบนะครับอันดับแรกสิ่งที่เขาจะทำนั่นก็คือการปรับตั้งศูนย์ของเสื้อสูบนะครับทุกท่านการปรับตั้งศูนย์ของเสื้อสูบนั้นนะครับในแท่นคว้านรุ่นใหม่ๆนะครับในแท่นคว้านรุ่นใหม่ๆเนี่ย นะครับ เขาจะใช้ไดอันเกตนะครับในการปรับตั้งหาศูนย์นะครับนี่นะครับเขาจะตั้งไปจนกว่านะครับไดอันเกตจะนิ่งที่สุดนะครับนิ่งตรงไหนก็คือนะครับตำแหน่งนั้นนะครับเป็นตำแหน่งที่กึ่งกลางที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นแท่นคว้านรุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นแท่นคว้านที่มีความละเอียดสูงเลยทีเดียวนะครับทุกท่านนะนี่นะครับการคว้านเสื้อสูบนะครับว่าง่ายๆการคว้านเสื้อสูบเนี่ยนะครับก็คือการขยายกระบอกสูบนั่นเองนะครับหลังจากที่เขาได้ทำการนะครับตั้งศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เขาก็จะใส่วัดค่าแล้วก็ใส่ใบมีดคว้านลงไปนะครับเขาก็จะคว้านทีละไซส์นะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน เสื้อสูบนะครับสมมุติว่าเสื้อสูบเบอร์ขนาดกระบอกสูบเนี่ยนะครับเบอร์50นะครับ50มิลลิเมตรเนี่ยเวลาที่ตามหลักทฤษฎีนะครับเวลาการคว้านเสื้อสูบเนี่ยเขาจะขยับไซส์ทีละ 0.25 นะครับเช่นนะครับเดิม standard 50มิลลิเมตรนะครับการคว้านครั้งที่ 1 ก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 0.50.25 นะครับครั้งที่ 2 ก็จะเป็น 50.50 ครั้งที่ 3 50.75 ครั้งที่ 4 ก็จะเป็น 51มิลลิเมตรนะครับมันจะขยายกระบอกสูบให้โตขึ้นไปเรื่อยๆทีละ 0.25 มิลลิเมตรนะครับทุกท่าน นี่ก็คือตามหลักทฤษฎีนะครับนี่ก็คือเรื่องของตามหลักทฤษฎีในการคว้านเสื้อสูบนั่นเองนะครับ ตามหลักปฏิบัติจริงๆทีนี้นะครับผมจะเล่าสู่เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆได้เห็นภาพได้เห็นแนวทางนะครับว่าทำไมเขาถึงคว้านข้ามไซส์นะครับดูดีๆอันนี้ก็คือคว้านครั้งแรกนะครับเสื้อสูบนะครับเสื้อนี้นะครับเป็นเบอร์25นะครับคว้านมาแล้วครั้งแรกนะครับเป็น 0.25 ทีนี้เขามาคว้านเป็นเบอร์ 0.50 นะครับมันไม่หมดรอยนะครับมันไม่หมดรอยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่ารถคันนี้ลูกสูบติดนะครับลูกสูบมันเบียดข้างนะครับทุกท่านนะเบียดฝั่งโซ่ด้วยอ้าวทำไมเบียดฝั่งนั้นล่ะนะครับแล้วก็ไปเบียดรูน็อตด้านล่างด้วยสิอ้าวนะครับ นะครับทีนี้นะครับก็จะเป็นการคว้านครั้งที่2นะครับทีนี้เขาก็จะกระโดดข้ามไปเป็นเบอร์100เลยนะครับเพราะว่าเบอร์50เนี่ยมันยังไม่หมด175ก็คงไม่หมดนะครับเขาก็กระโดดไปเลยนะครับ จากรถคันนี้สมมุติว่ารถเวฟ110น่าจะ50มิลหรือเปล่านะครับตอนนี้นะครับน่าจะเป็นลูก51แล้วล่ะนะครับเขาคว้านข้ามไปเลยนะครับทุกท่านคว้านข้ามไปเลยนะครับมันถึงจะหมดรอยอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเมื่อกี้นะครับนี่ก็คือนะครับการคว้านเสื้อสูบนะครับเอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ FC เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกระบอกสูบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นสาเหตุนะครับที่ช่างคว้านเสื้อสูบนะครับเขามักที่จะคว้านข้ามไซส์นะครับเพราะว่าถ้าคว้านทีละไซส์เนี่ยเขาขี้เกียจมาตั้งใบมีดเพราะว่ามันคว้านไม่หมดรอยมันก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนั่นแหละนะครับดังนั้นนะครับบางทีรถ standard นะครับเขาอาจจะกระโดดข้ามไปเลยที่เบอร์50นะครับหรือบางทีเขาดูแล้วปลอกสูบมันสึกเนี่ยนะครับเขาจะกระโดดข้ามไปเป็นเบอร์100เลยนะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับลูกสูบที่ร้านอะไรสั่งเข้ามาจะเป็นเบอร์คู่นะครับเบอร์คู่ก็คือเบอร์50กับเบอร์100นะครับ เบอร์คี่อย่างเบอร์คี่นะครับอย่าง25หรือว่า75เนี่ยนะครับมักจะไม่ค่อยมีนะครับทุกท่านนะเอานะครับเมื่อ ได้ทำการคว้านไปแล้วหมดรอยไปแล้วนะครับทีนี้ก็เข้ามาสู่ขั้นตอนของการขัด เสื้อสูบกันนะครับทุกท่าน การขัดเสื้อสูบนั้นนะครับก็เป็นการลบรอยนั่นเองนะครับลบรอยขัดของเสื้อสูบนะครับทุกท่าน ลบรอยขัดลบรอยใบมีดของการคว้านนะครับขอโทษขออภัยได้หลายเด้อนะครับช่วงนี้ลิ้นก็เป็นแข็งๆเบาบ่ใครหูเรื่องยังได้หรอกนะครับพี่น้องนะครับแต่ก็นะครับพยายามที่จะเอาความรู้มาฝากทุกท่านนั่นแหละ การขัดเสื้อสูบนะครับรอบแรกนะครับเขาก็จะใช้เป็นกระดาษทรายแบบเบอร์หยาบสุดๆเลย นะครับ ขัดด้วยเบอร์หยาบนะครับมันก็แล้วแต่เทคนิคของอาจารย์ช่างคว้านแต่ละร้านแต่ละท่านก็แล้วกันนะครับรอบแรกเขา ก็จะทำการขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์หยาบนะครับหยาบที่สุดแล้วทีนี้รอบที่2เขาก็จะปรับลงมาเป็นเบอร์ละเอียดนะครับ หรือนะครับบางที่นะครับเขาก็จะใช้หินขัดเลยหินเหมือนหินลับมีดเลยนะครับเขาก็จะไม่พันกระดาษทรายแบบนี้นะครับเขาก็จะขัดก่อนเลยนะครับเพื่อ ลบรอยใบมีดก่อนนะครับทุกท่านนะ เมื่อทำการขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดไปเรื่อยๆเขาก็จะปรับเร่งให้ แท่นขัดเนี่ยมันฟิตนะครับปรับไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับขัดไปด้วยปรับไปด้วยนะครับ เมื่อทำการขัดไปสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะเอาลูกสูบมาเทสดูนะครับว่า ใกล้จะได้ที่หรือยังนะครับฟิตหรือว่าหลวมนะครับทุกท่านเขาก็จะเอาลูกสูบมาแหย่ดูนะครับว่ามันลื่นได้ไหมมันเข้าได้ไหมกับกระบอกสูบนะครับนี่นะครับทีนี้นะครับเขาก็จะ นำลูกสูบมาใส่แล้วก็เป็นการเทสนะครับตอนนี้ขัดไปแล้วนะครับยังไม่หมดรอยเลยเนี่ยยังมีรอยบาดอยู่นะครับทุกท่านนะเราสังเกตได้เลยนะครับถ้ามันหมดรอยมันจะเป็นเนื้อเดียวกันจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่หมดรอยนะครับทุกท่านเขาก็เอาลูกสูบมายัดใส่แล้วล่ะแต่ว่ามันเข้ายังไม่ได้นะครับเข้ามาได้แค่นิดเดียวนะครับเอาเข้ามาได้แค่หัวลูกสูบนิดเดียวมันติดชายกระโปรงนะ อันนี้นะครับเขาก็ต้องทำการขัดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับทุกท่านนะ เขาก็จะขัดไปจนกว่านะครับมันจะลื่นนั่นแหละนะครับทุกท่านเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ยังไม่รู้จักเลยนะครับว่าเขาคว้านเสื้อสูบเขาทำอย่างไรนะครับเสื้อสูบไดอะซิลกับคว้านได้เด้อครับพี่น้องนะครับเพียงแต่ว่าเขาต้องใช้ใบมีดแข็งพิเศษแค่นั้นเองนะครับเขาก็คว้านแล้วก็ใส่ขับกันได้อยู่เป็นปกตินะสำหรับเสื้อไดอะซิลนะครับทุกท่านนะ เอาละนะครับนี่แหละนะครับเป็นขั้นตอนของการขัดเสื้อสูบเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่าเวลาที่ ขัดเสื้อสูบเนี่ยผมจะสั่งงานเขานะครับสั่งเขาอย่างไรนะครับสั่งเอาฟิตเอาหลวมแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ โอกาสน้อยมากนะครับที่เราจะได้เห็นการคว้านเสื้อสูบนะครับเพราะว่า ร้านอะไรส่วนมากเขาจะไม่ให้เราเข้าไปยุ่มย่ามนะครับ ไม่ให้เราเข้าไปยุ่งหรอกกับห้องคว้านนะครับเขากลัวของเขาหายด้วยกลัวอีกหลายๆเรื่องนะครับทุกท่านนะอ้าวนะครับนี่นะครับตอนนี้นะครับเทสมาแล้วนะครับทุกท่านดูดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับเวลาที่เขาใส่ลูกสูบเข้าไปอย่างนี้นะครับอันนี้คว้านแล้วนะครับปกติเอามือแหย่นะครับผมจะต้องการให้เอามือแหย่แล้วมันไหลลงเลยนะครับแต่นะครับนี่ผมจะเอาสูตรนี้ก็ได้นะครับเมื่อปล่อยน้ำมันเครื่องใส่นะครับลูกสูบจะต้องไหลลงไปเองแต่ตอนนี้มันไม่ไหลเพราะว่า มันยังไม่ได้ล้างไงนะครับยังไม่ได้ล้างกระบอกสูบนะครับทุกท่าน เดี๋ยวปล่อยน้ำมันดีเซลลงไปล้างก่อนนะครับ ล้างแล้วนะครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเขาจะปล่อยน้ำมันใส่นะครับทีนี้นะครับปล่อยน้ำมันใส่มันจะต้องไหลลงไปเลยนะครับทุกท่านนี่นี่นี่เห็นไหมมันเริ่มจมลงไปแล้วนะครับทุกท่านนี่นี่นี่จมลงไปเองเลยนะครับทุกท่านนี่นี่นี่ก็คือสเปคที่ผมชอบนะครับสเปคที่เราว่าหลวมๆนี้เวลาที่เราไปล้างน้ำมันดีเซลออกมันจะฟิตนะครับทุกท่านนะมันจะฝืดกว่านี้นะครับตอนนี้มันลื่นเพราะน้ำมันดีเซลแค่นั้นเองนะครับทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้ก็เอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักกับการคว้านเสื้อสูบ ก็ได้เห็นเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ